นี่คือผักกาดที่สีผาสุเจ้าปลูกมื้อนั้นเนาะ นี่ <laughs> งามงาม มีผักกาดสองแปลง แต่คะน้า ปลูกพร้อมกันกับผักกาด ยังน้อยๆอยู่ ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อนี่ เดี๋ยวลกหญ้าออกก็สิใส่ปุ๋ยเนาะ ให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนเนาะ ถ้าใส่ปุ๋ยตอนนี้มันสิตาย ยังน้อยๆ เพราะว่าอันนี้คะน้ามันสิขึ้นช้ากว่าผักกาดเนาะ แล้วก็ไอ้คะน้าใหญ่มันเลยนานขึ้น ผักกาดนี่งามๆ มือก็สิบ่นิ่งแหน่จักหน่อย <laughs> มีผักบัวพร้อม ยอดเอาพอดีเนาะ สุเจ้าเนาะ ถ้าหว่านเอา เฮาได้มาลกยาก 40 ไว้ให้มันต้นบักใหญ่ บักใหญ่พุ้น งามงาม หญ้าก็เริ่มขึ้นละ ได้อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าพอดี อันนี้ผักบัว บัวแบง บัวแบงก็มี กำลังงาม อันนี้ผักบัวแบงที่มันใหญ่ขึ้นจักหน้อยแล้วเนาะ มีแต่งามๆทั้งนั้น มื้อนี้สิมาขุดก้นแปลงสองแปลงนี่ สองแปลงนี้สิลงผักกาดคือกัน พาไปเบิ่ง มือก็บ่นิ่ง <laughs> มือก็ไม่นิ่ง ใหญ่ๆเลยได้ผักกาดก็ได้ ปิ๊บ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  แล้วพุ้นสิลงผักบัวกับผักหอม งาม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  ผักงามงาม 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 มีต้นมะเผ็ดพร้อม ต้นมะเผ็ดเป็นลูกดกดก เก็บกินคู่มื้อเลย มื้อละหน่วยสองหน่วยเอาไปตำแจ่วเนาะ นี่ดอกไม้ฮกแถวนี้ แถวนี้ฮกขนาด ต้นนี้ก็เป็นหลายเนี่ย ต้นมะพริก อันนี้พันธุ์หยัง เจ้าจินดาเนาะ พันธุ์จินดาแม่นบ่ฮึ บ่จักคือกัน บ่ได้ดูแล มันสุกหลายโพดเนาะเจ้าเนาะ นี่ มันเน่าเนี่ย เนี่ย มันเน่า ลูกนี้นะ <coughs> สุกจนแดง อันนี้คือหอมบั่ว ผักบั่วเนาะ ที่ขายทุกมื้อเนาะ ตอนนี้สีกะลกผักบั่วขายอยู่ เนี่ย ขายทุกมื้อ กิโลละ50 บาททุกมื้อนี้ นี่ดอกกุหลาบเนาะ กุหลาบงามงาม สำหรับคลิปนี้สีก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ว สิฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กระดิ่งแจ้งเตือนให้ Maisy ครัวน้อยๆ เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ